คันเดอเร็วนุ้ยเจนุ้ยเจเป็นเจโอเลตไปเล็บฟูเป็นเจโอเลตนุ้ยเจพีกเป็นเจโอเลตไปเล็บฟูชิคกี้โอเลตเนี่ยวันถุตีแล้วยื้อไว้ยือตาดวยาดว้วยวิ้ย